สวัสดีครับ พบกับ herewut พาชิมครับ วันนี้เรามา หาความรู้ดีๆให้เพื่อนๆนะครับ จะเป็น ซอสกะเพราซอสข้าวผัดนะครับ ที่ ให้เพื่อนๆนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน หรือจะเป็นการเปิดร้าน ขายอาหารนะครับ ทำได้ทุกอย่างไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นข้าวผัด กะเพรา ผัดผัก แล้วก็ อะไรหลายๆอย่างที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับผัดนะครับ คือทำได้หมดเลยซอสนี้ครับ อันนี้เห็นพ่อค้าไม่ไม่ใช่อะไรนะครับ ตาที่ตาแดงๆนี่ไม่ใช่ครับง่วงครับ ตอนนี้เวลากี่ทุ่มครับ น่าจะประมาณสี่ทุ่มแล้วครับ นี่ครับก็มาดูนี่มีซอสหอยครับ ซอสหอยจะเป็นตาอะไรก็ได้นะครับ ผมใช้ตานี้นะครับ แล้วก็ซอสฝาเขียวนะครับ ดูซอสปรุงรส ฝาเขียวนั่นเอง แล้วก็น้ำตาลทรายครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยนะครับ ไป ส่วนผสมก็จะมี ซอสหอยครับ ซอสหอย ซอสปรุงรสครับ ฝาเขียวครับ แล้วก็น้ำตาลทรายครับ มีแค่สามอย่างนะครับ สูตรไม่ใส่ชูรสนะครับ อันนี้สูตรที่ไม่ใส่ชูรส ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ครับ แล้วแต่เราจะใส่นะครับ ไม่ใส่ชูรสไม่ใส่รสดีครับ มีสามอย่างครับ ปกติที่ร้านก็ใส่นะครับ ชูรสก็ใส่นิดนึง แล้วก็ซอสฝาเขียว ซอสภูเขาทองครับ ซอสปรุงรสฝาเขียว แล้วก็ซอสหอยครับ จะเป็นยี่ห้อหรือตาอะไรก็ได้นะครับ จะเป็น ก็หลายหลายยี่ห้อนะครับ แถวบ้านผมมียี่ห้อนี้ ผมก็ใช้ยี่ห้อนี้นะครับ คุณภาพซอสหอยค่อนข้างที่จะดีครับ ยี่ห้อนี้ ก็ไปหาเลือกใช้เอานะครับ สำหรับคนที่อยากจะเปิดร้านก็เอาสูตรนี้ไปใช้ก็ได้นะครับ แล้วแต่บางคนที่อยากจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ ผมมาแนะนำให้ เพื่อนๆที่ยังไม่มีความรู้ในการผัดข้าวหรือว่าผัดกะเพรานะครับ ใส่สูตรนี้เลยครับ รับรองว่า อร่อย เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาผสมนะครับ ซอสหอยก็จะมี อัตราส่วนประมาณห้าส่วนนะครับ ต่อซอสฝาเขียวหนึ่งส่วนนะครับ ประมาณห้าส่วน ซอสฝาเขียวดูกันนะครับ ประมาณหนึ่งส่วน ของซอสหอยนะครับ แล้วก็น้ำตาลทรายขาวหนึ่งส่วนนะครับ จากนั้นเราคนให้เข้ากันนะครับ ตีให้เข้ากันเลยครับ จนน้ำตาลทรายกับซอสหอยมันเข้ากันดีจนได้ที่นะครับ ก็เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ได้แล้วนะครับ แต่ผมจะให้ดูนะครับ ให้ดูใกล้ๆนะครับ
Wow.
นี่นะครับ จะได้แบบนี้นะครับ ใช้ประมาณ ขนาดนี้ครับ ต่อต่อจานต่อถ้วยต่อกับข้าวหนึ่งที่นะครับ ราดข้าว ถ้าเป็นกับข้าวก็จะใช้ประมาณช้อนครึ่งครับ ที่ร้านผมใช้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าใครได้ความรู้ก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวมาชมคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ